เนี่ยภาพสุดยอดนะใส่ข้อไปเด้อ
ครับ ครับ <laughs> ครับผม
อันนี้ก็หมกไก่มากายไว้แล้วพี่สร้างข้างแรงก็ได้อยู่เนี้ย
ครับผม อ๋อครับผมครับ กันผีค้าขายก็ได้เลยเนาะ
โอ้ได้เบิด
ครับ
บ่อยบ่ได้ด้านขนาดนี้นะไปนั่งไว้แล้ว
<laughs> ครับ
หมกไก่มากายแล้วเหียนสารเอานะ
ครับ
อืม แล้วไม่นี้กันฮอตมือ วันพระมานั้น มันเป็นสิบห้าคำ เอาลูกไม้ใส่ควงบูชา
ครับ
อืมเนี่ย
อืมสาธุครับ
ใส่ครอบไปเลย
ครับ
อืม
ครับเดี๋ยวผมจะไปใส่กรอบไว้ให้เรียบร้อยเลยครับ
เออเอาไว้ฉันหิ้งเอาไว้มันสบาย
<laughs> ครับ
วัวงอแล้วคนนี้ไปอยู่ฮันนะวะ
อืม ครับ
ที่สร้างข้างในก็ได้โอ้นั่นว่าอุดรนั้นดังตึงมาเห็นไปแล้วบัดดูลังมา
ครับครับ
<laughs>
ครับเดี๋ยวฮอดมือสิให้ไอ้ปู่ให้คาถาไว้เป็นไอ้ที่ระลึกพ่อได้เอาไปสวดไปท่องอยู่ครับ อาทิตย์หน้าพู้นแหละอาทิตย์หน้าไอ้มือสิบสามค่ำพู้นแหละที่ปู่ว่าผมก็ค่อยสิเข้ามาใหม่
เออที่หาอยู่
ครับผม
อืม
ครับ
ตอน
ครับ
นี่นะ อืม
ครับ แม่เมียนไว้ให้